เมืองของเราถ้าอยากให้ประเทศของเราอยู่อย่างมีความสุขทุกคนต่างทำหน้าที่กันให้ดีที่สุดทีนี้ในหลักปฏิบัติเนี่ยวันนี้อยากจะฝากกันลืมนะถ้าอยากอยู่อย่างมีความสุขลองดูขอมือขวาจ้ะอันนี้เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยขอมือขวา นักร้องยังขอมือวันนี้พระขอมือหน่อยหนึ่ง ถ้าได้ยินพวกเราจะลืมได้เห็นจะจำได้ทำจะเข้าใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราทำแล้วว่าตามดังๆหน้าที่เป็นเรื่องภายนอก คนตั้งเยอะเสียงมันน่าดังกว่านี้นิดหนึ่ง 1 2 3การปล่อยวางเป็นเรื่องภายใน มีปัญหาต้องแก้ไข แก้ได้หรือไม่ได้ ใจก็ต้องปล่อยวาง หน้าที่เป็นเรื่องภายนอก การปล่อยวางเป็นเรื่องภายใน มีปัญหาต้องแก้ไข แก้ได้หรือไม่ได้ ใจก็ต้องปล่อยวาง เพราะฉะนั้นเรื่องของใจให้ปล่อยวางเต็มร้อยส่วนเรื่องหน้าที่ข้างนอกก็ต้องทำเต็มร้อย